Hi สวัสดีค่ะ ลูกดวง วันนี้กลับมาเจอเจอกับแม่หมอออมมี่นะคะ กับคลิป random กับหัวข้อที่ว่าช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลังงานอะไรบางอย่าง อยากจะบอกลูกดวงที่เข้ามาดูคลิป random คลิปนี้ของแม่หมอออมมี่กันนะคะสำหรับ ก่อนอื่นก่อนใดก่อนไปดูนะคะ ก็กดติดตามเพจกดถูกใจเพจให้แม่หมอด้วยฝากเพจแม่ลูกผูกดวงไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องเชื่อมั่นในไพ่ Angel สำหรับนี้แล้วก็เชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันเลยวันนี้เราจะมาในสามใบนะคะ สั้นๆเนาะเอ่อสำหรับไพ่ใบแรกเนี่ย นางฟ้าอยากจะบอกว่า สิ่งที่คุณทำอยู่นะ ไม่ว่าจะเรื่องเรื่องงานนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานกับเรื่องเงินเนี่ยเออบางคนแบบทำงานนู่นนี่นั่นมัวแต่ยุ่งกับงาน ไม่ได้มีเวลาดูแลตัวเองนะคะทำงานเก็บเงินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหัวฟูไปเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะเออเบาได้เบาค่ะ ดูแลตัวเองบ้าง หันมาดูแลตัวเองหันมามีเวลาให้กับตัวเองนะคะ ช่วงเนี้ย มันเป็น energy ของคนที่แบบยุ่งงานหาแต่เงินทำแต่งานอะไรแบบนี้ถ้ามันตรงก็ฟังต่อได้เลย ถ้าคุณเป็น energy แบบนี้นะคะ แล้วไพ่ใบที่สองเนี่ยอยากจะบอกว่า อืม สิ่งที่คุณรออยู่นะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอดีตชาติของคุณอะเมื่อเมื่อ ชาติไหนก็แล้วแต่เนาะ <laughs> ช่างมัน อะไรประมาณนี้ค่ะ บางคนน่ะมันมีชาติแต่ละชาติอะมันไม่เหมือนกันไง บางคนเกิดมาแล้วสองชาติสามชาติอะไรก็ว่าไป บางคนไม่เคยเกิดมาเลยอะไรแบบเนี้ย แต่เนี่ยมันคือเป็น energy ที่แบบคุณเคยเคยเกิดมาแล้ว คุณเคยเจอคนคนนี้มาแล้วนะคะ แล้วเร็วๆนี้คุณจะได้กลับมาเจอเขาอีกครั้งหนึ่งอืมเขาคนนี้อาจจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนหัวใจ หุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนธุรกิจของคุณก็ได้เร็วๆนี้ขอให้คุณรอแล้วเชื่อมั่นเขาต่อไป บางคนอาจจะแบบทำงานจนแบบลืมลึกเรื่องความรักว่าจะหาใครเข้ามานู่นนี่นั่นเปิดใจรักใครอีกครั้งนึงอะไรแบบเนี้ยหรือบางคนอาจจะแบบเฮ้ยฝันเห็นสังหรณ์ว่าจะเจอคนนี้คนนั้นหรือรักเก่ากลับมาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ขอให้ลูกดวงรอนิดนึงค่ะ เพราะเร็วๆนี้สิ่งเนี้ยที่คุณรู้สึกสังหรณ์ใจอะค่ะกำลังที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แล้วเนาะมั่นใจได้เลยว่าคนคนนี้ กำลังจะเดินทางมาหาคุณกำลังที่จะเฮ้ยมาเปิดใจมาคบมาคุยมารักกันอะไรทำนองเนี้ยค่ะ อยากให้ลูกดวงลองเปิดใจอีกครั้งนะคะ ให้ว่างๆปล่อยจิตตัวเองไปเลย รู้สึกแบบถึงพลังงานอะไรก็ปล่อยออกมาแบบนั้น คิดอะไรก็พูดออกมาเลย อะไรทำนองเนี้ยค่ะ เออเบาได้เบาในเรื่องของงานนะคะ แล้วคุณจะ ถูกดึงดูด ไปในรูปแบบ ในรูปแบบ ความรักที่มันเกี่ยวกับเรื่องของอดีตชาติอะเออไพ่ออกมาแบบนี้เนี่ยประมาณนี้ค่ะ มันเกี่ยวกับ ความรักที่ที่คุณจะกลับมาเจอกันอีกครั้งในเร็วๆวันนี้ เออมันเหมือนกับว่าเป็น roommate twin flame อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าถ้าให้เรียกกันแบบง่ายๆนะ คือคุณจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ มันมันออกมาในเรื่องของความรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกให้คุณเนี่ยปล่อยวางในทุกๆเรื่องค่ะ แล้วกลับหันมาดูแลตัวเองเนาะประมาณนี้ค่ะ ก็ขอให้ลูกดวงรับพลังงานดีๆกลับไปนะ แล้วก็ทำในสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และโดยเฉพาะที่ไพ่ Angel สำรับนี้บอกให้ดีๆนะคะ ก็คือปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างอะไรแบบเนี้ยที่คุณกังวลเครียดทำงานจนลืมตัวเอง ลืมดูแลตัวเอง ลืมดูคนรอบข้างอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ปล่อยวางแล้วก็กลับมาสนใจและดูแล หัวใจตัวเอง ดูแลกายตัวเองอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วสิ่งที่คุณกำลังคาดหวังหรือไม่ได้คาดหวังเลย มันอาจจะเกิดในความฝันนะคะ ก็จะเกิดขึ้นจริงๆในเร็วๆนี้ ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ตามนี้ค่ะ เปิดรับพลังงานดีๆไปเลยนะคะ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้แม่หมอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ